กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ผม Mr_iQzaza Gamer นะครับ วันนี้ฮะ เหมือนเดิมฮะ เพิ่มเติมคือเล่น Slither อีกแล้วนะฮะ อ่า ก็ไม่มีอะไรมากฮะ Slither ตามเคยนะฮะ ผมก็ได้บอกแล้วนะฮะว่าผมทำอันนี้เป็นได้แล้ว บอกตอนไหน ผมก็ได้เปลี่ยนโปรแกรมอัดใหม่แล้ว เนาะ อืม ไม่มีอะไรมาก โอ้โห โอ้โห แย่งอาหารที่ฟ้า แย่งอาหารนี่หว่า โอ้ย นายด้วยใช่ไหม แย่งอาหารฉันนะเอื้อ <coughs> ไม่มีฮะ <coughs> อืม อืมเอาตัวนี้แล้วกัน ท่านผู้ชมอาจจะดูผมเล่นได้ ดีขึ้นหรือมั้ง ผมมีจุดนี้แล้วแหละเย้ เย้ เย้ไม่ให้ ไม่ให้ ข้าจะกินคนเดียว โอ้จ้า เมื่อกี้ตัวใหญ่ โอ้ my god ตัวใหญ่ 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 เออโอ้ย ตัวเล็ก มันนะมันนะ ตอนนี้มันนะฮะ สกอร์ที่สูงที่สุดของผมเหรอ น้อย ไม่มีอะไรมาก น้อย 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 ท่านผู้ชมอย่าดูเลย มันน้อย ผมพูดจริงๆนะว่ามันน้อยมากๆเลย มันน้อย เออ สุดสักที ไปแล้ว อืม ตัวนี้ก็ใหญ่ฮะ ตัวนี้ก็ใหญ่ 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 แล้วก็นี่ อืม เอาไง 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 ใครจะเห็นหน้าผม ใครอยากเห็นหน้าผมคอมเมนต์ฮะ ผมไม่อยากจะรับทำอะไรทั้งสิ้นนะฮะ สกินสีดีผมยังทำยังไม่เป็นเลย
แต่ว่ามันไม่ค่อยร่าเริงยังไงก็ไม่รู้นะ
ผมอาจจะรับทำก็ได้นะฮะ อาจจะฟรีหรือไม่ฟรีก็แล้วแต่ผมแล้วนะ ครับ
คนมาจับโปเกมอนนั่น
<laughs> สำหรับคนทำ skin สี่ ดี เป็น ไม่ต้องมาดูคลิปที่ผมลงเลยนะฮะ ไม่ต้องมาดูคลิปที่ผมลง เออ เฮ้ย อือ อืม <laughs> มัน ถ้ามันแหลกๆยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรมากฮะ เอาจริงฮะว่าผม เอ่อ ทำ skin สี่ ดี ไม่เป็น แต่ สาม ดี ผมทำเป็นนะฮะ อ่า <coughs> ตอนนี้ผมก็อันดับที่แปดแล้วนะฮะ อ่า อาจจะแหลกๆนิดนึงนะฮะ อ่า เจะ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  ไปแล้วจะเฮ้ย what the heck is this ยอยอไม่กินแค่นี้เองพอพุ่งสปีดไปแล้ว โอเค โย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  โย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  บายครับ ผมจะเล่นตาเดียวแล้วก็พอเลยนะฮะ อ่า บ๊ายบายครับ